بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد <coughs> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ภายหลังจากที่เรา ในฐานะ ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สิ้นชีวิตลง ก็เป็นหน้าที่ของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่จะจัดการกับศพของเราเนี่ยสี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือการอาบน้ำให้แก่ศพ ประการที่สอง การห่อศพ ประการที่สาม การละหมาดให้แก่ศพ ก็คือละหมาดญะนาซะห์ และประการที่สี่ก็คือการฝังศพ นอกเหนือจากนั้นก็เป็นข้อปลีกย่อย เพิ่มเติมจากนี้อีกในส่วนที่เราจะได้ปฏิบัติให้แก่ผู้ตาย เช่นการใช้หนี้สินให้แก่ผู้ตาย การปฏิบัติตามคำสั่งเสียของผู้ตาย การกล่าวดุอาตัสบีฮ์ ในขณะที่ฝังผู้ตายเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นข้อปลีกย่อย ส่วนหลักสี่ประการที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่เราจะต้องปฏิบัติแก่ผู้ตายก็คือหนึ่ง อาบน้ำให้แก่ศพ สองห่อศพ สาม การละหมาดให้แก่ศพ สี่การฝังศพ มีอยู่เรื่องหนึ่งพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดขยายความจาก หลักสี่ประการที่เราจะปฏิบัติให้แก่ผู้ตายเนี่ย มีอยู่เรื่องหนึ่งถ้าหากว่าเราได้ ปฏิบัติ แก่ผู้ตาย อย่างสมบูรณ์และก็ถูกต้อง คนผู้นั้นเนี่ยจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ท่านนบีกล่าวแม้ถึงว่าการอภัยโทษนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้เขาเนี่ยมีความบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาว เหมือนกับวันที่แม่ของเขาเนี่ยคลอดเขาออกมาบริสุทธิ์ถึงขั้นนั้นเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาควรอย่างยิ่งที่จะต้องเอาใจใส่ และจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง และตรงนี้แหละ ถือเป็นสิ่งที่อยู่ในวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาที่สามารถจะทำได้ บางคนในชีวิตนี่ยังไม่เคยอาบน้ำให้แก่ผู้ตายเลยก็มี ก็ลองนะครับในการที่จะอาบน้ำให้แก่ผู้ตายสิ่งนี้นะครับเราจะได้มาคุยกันว่าความประเสริฐของคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ อาบน้ำให้แก่ผู้ตาย ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ทำอย่างถูกต้องและก็สมบูรณ์ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนประเภทนี้เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรบ้าง ผลทางด้านจิตใจท่านนบีก็พูดถึงว่าการได้เอามือของเราเนี่ยไปสัมผัสเรือนร่างที่มันไม่มีวิญญาณ เรือนร่างของคนที่นอนอยู่โดยที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไปเนี่ยมันเป็นเรือนร่างที่เย็น มันเป็นเมาอิซอตุลบาลีกอ มันเป็นข้อคิดที่มันลึกซึ้งที่ไม่สามารถที่จะกลั่นออกมาเป็นตัวอักษรกลั่นออกมาเป็นคำพูดได้ มันเป็นข้อคิดที่จะฝังลึกอยู่ในจิตสำนึกของผู้ศรัทธาในการที่จะมีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงขั้นท่านนบีบอกว่าใครก็ตามแต่ที่มีหัวใจที่แข็งกระด้างเนี่ย ให้มองไปที่ใบหน้าของผู้ตาย ให้ได้ไปสัมผัสผู้ตายในขณะที่อาบน้ำให้แก่ผู้ตาย และมันจะทำให้จิตใจเนี่ยอ่อนโยนลง ยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากขึ้นนึกถึงโลกอาคิเราะห์มากขึ้น วันนี้เรามาดูนะครับพี่น้อง ว่าความดีงามและก็ความประเสริฐของคนที่ ตั้งใจนะครับอาบน้ำญะนาซะห์ให้แก่ผู้ตาย ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เราจะต้องปฏิบัติแก่ผู้ตายด้วยกัน ในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้เป็นการงานที่ประเสริฐมากที่ผู้ศรัทธาควรที่จะมีสักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตอาบน้ำให้แก่ผู้ตาย คนคนนั้นเนี่ยนะครับสมควรอย่างยิ่งถ้าเราเป็นผู้ชายก็คงจะเป็นพ่อของเรานี่แหละที่เราอาบน้ำให้แก่เขา ถ้าเราเป็นผู้หญิงก็แม่ของเรานี่แหละ ที่เราจะอาบน้ำให้แก่นาง นะครับถ้าเราเป็นลูกของเรานะครับเป็นลูกผู้ชายเรานี่แหละนะครับสมควรที่จะมีการอาบน้ำให้แก่ผู้ตาย นะครับผู้ชายอาบให้แก่ผู้ชายผู้หญิงอาบให้แก่ผู้หญิงห้ามนะครับไม่ให้อาบเพศตรงข้ามยกเว้นไม่มีใครที่จะทำหน้าที่เพศตรงข้ามที่เป็นเครือญาติก็เป็นผู้ที่มีความเหมาะสมกว่า ส่วนสามีภรรยากันนั้นนี่นะครับซึ่งเป็นเพศตรงข้ามกันเนี่ยอนุญาตนะครับให้เฉพาะสามีภรรยาเนี่ยอาบน้ำให้แก่กันและกันได้ในส่วนที่เรียกว่าเป็นการอาบน้ำให้แก่ศพนะครับ มาดูหะดีษบทนี้ครับพี่น้อง เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด อันอาอิชะตะรฎิยัลลอฮุอันฮากาลัต กาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันกัสซะละมัยยิตัน ฟะอัดดาฟีฮิลอามานะฮ์ วะลัมยุฟชิอะลัยฮิ มายะกูนุมินฮุอินดะซาลิก คอรจะมินซุนูบิฮิกะเยามินวะลาดัตฮุอุมมุฮู ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดก็ตามแต่ที่อาบน้ำญะนาซะห์ให้แก่ศพ หมายถึงอาบน้ำให้แก่ศพ เขาได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ถูกต้อง แล้วก็ไม่เปิดเผยสิ่งที่น่ารังเกียจที่เห็นจากศพของผู้ตาย ไม่เปิดเผย อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรที่เห็นในเรื่องที่ไม่ดีจากร่างกายของผู้ตายก็เงียบ ไม่พูดถึงเลย แล้วยินดีทำให้แก่ผู้ตาย ในขณะที่เขาทำหน้าที่อาบน้ำให้แก่ศพ อาจจะมีกลิ่นอะไรออกมาบ้างเขาอดทนไม่พูด อาจจะไปเจอแผลอาจจะไปเจอข้อตำหนิบนเรือนร่างของผู้ตายเขาหยุดเขาไม่พูด อาบไปด้วยความเต็มใจ อาบอย่างสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องในหะดีษบอกนี้นะครับว่าในหะดีษบทนี้นะครับบอกว่าคอรจามินซูนูบิฮิกะเยามินวะลาดัตฮุอุมมุฮู เขาจะออกจากความผิด เขาจะหลุดพ้นจากความผิดจากบัญชีแห่งความผิดของเขา เสมือนดังวันที่แม่ของเขาได้คลอดออกมาในวันนั้น หมายความว่าถ้าทำหน้าที่ตรงนี้นะเต็มใจทำให้แก่ผู้ตาย ไม่ใช่ทำไปแล้วในใจก็รู้สึกสะอิดสะเอียนในใจรู้สึกด่าทอนินทาผู้ตายในใจรู้สึกรังเกียจผู้ตายถ้าทำแบบนี้อัลลอฮ์ไม่ให้ความโปรดปรานตรงนี้ต้องทำด้วยความเต็มใจ ต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีผลประโยชน์ ทำแล้วทำด้วยความถูกต้องสมบูรณ์ อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดให้แก่เขานี่อย่างมากมายเหลือเกินพี่น้อง ในหะดีษนี้ยืนยันชัดเจนนะครับว่า เขาจะหลุดจากความผิด และจะบริสุทธิ์เสมือนดังวันที่แม่ของเขาได้คลอดออกมาเลยทีเดียว มาดูอีกหะดีษหนึ่งพี่น้องครับ อันอบีอุมามะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันกัสซะละมัยยิตัน ฟะกะตะมะอะลัยฮิ ฏอฮะเราะฮุลลอฮุมินซุนูบิฮิ ฟะอินกัฟฟะนะฮูกะซาฮุลลอฮุมินัสซุนดุส เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านอบูอุมามะห์ อัลบาฮิลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบุคคลใดก็ตาม ที่อาบน้ำญะนาซะห์ให้แก่ผู้ตายให้แก่ศพคืออาบน้ำให้แก่ศพ แล้วก็ปิดบังให้แก่ผู้ตายซึ่งความน่ารังเกียจที่อาจจะพบเห็นจากศพของผู้ตายปิดบัง ปิดบังในที่นี้หมายถึงระหว่างอาบน้ำเนี่ยต้องกั้นม่านปิดไว้ด้วยนะ และในขณะที่เรากำลังอาบน้ำให้แก่ศพของผู้ตายเนี่ยจะต้องปกปิด สิ่งพึงสงวนให้แก่ผู้ตายด้วย สำหรับมุสลิมะก็ปิดตั้งแต่คอนี่นะครับลงไปจนกระทั่งเลย เลยตะตุ่มเลยหัวเข่าทั้งสองข้าง สำหรับผู้ชายก็ปิดตั้งแต่หน้าอกเนี่ยนะครับจนกระทั่งเลยหัวเข่า นั่นแหละเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดถือว่าเป็นการปกปิดให้แก่ผู้ตายที่เหมาะสมที่สุด อัลลอฮ์จะทรงชำระความผิดให้แก่เขาอย่างมากมาย ตอฮารุฮุลลอฮุมินซุนูบิฮีนะครับตรงนี้หมายถึงอัลลอฮ์จะลบล้างจะชำระความผิดให้แก่เขาในอย่างมากมาย ฟะอินกัฟฟะนะฮูกะซาฮุลลอฮุมินัสซุนดุส ถ้าคนคนนี้นะครับภายหลังจากอาบน้ำญะนาซะห์ให้แก่ศพแล้ว แล้วก็ถือโอกาสไปห่อศพหรือทำหน้าที่ห่อศพด้วยห่ออย่างเรียบร้อยมิดชิดแล้วก็ถูกต้องทำให้แก่ผู้ตายด้วยความยินดี อัลลอฮ์จะทรงให้เขาสวมใส่อาภรณ์แห่งแพรไหมที่งดงามแล้วก็มีเกียรติยิ่งในสวนสวรรค์ อันนี้คือสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเพิ่มเติม หมายถึงการห่อศพแก่ผู้ตายก็มีความดีงามอีกมากมายแต่จะต้องหนึ่งด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำถูกต้องและก็ไม่รังเกียจผู้ตาย นะครับสามเงื่อนไขนี้จะต้องเกิดขึ้นในหัวใจของคนที่ทำหน้าที่อาบน้ำให้แก่ศพนะครับรวมทั้งการห่อศพด้วย ประเด็นสำคัญนะครับพี่น้อง ในคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่า ฟะอัดดาฟีฮิลอามานะห์ หมายถึงว่า เขาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ในการอาบน้ำให้แก่ศพของผู้ตาย ตรงนี้บรรดาอุลามะบอกว่า สิ่งต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีทั้งหมดหกประการด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับคำพูดของท่านนบีที่บอกว่าเขาได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ในการอาบน้ำให้แก่ศพของผู้ตาย เราก็ควรเรียนรู้ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตอาบน้ำให้แก่ศพของผู้ตายเป็นงานที่มีเกียรติมากเป็นงานที่มีความประเสริฐมาก ประการที่หนึ่ง การที่ท่านนบีบอกว่าเขาได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ตรงนี้หมายถึง อาบน้ำศพถูกต้องตามแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอก โอ้ตรงนี้เป็นหน้าที่แล้วแหละพี่น้อง ที่เราจะต้องเรียนศึกษาให้เกิดความเข้าใจว่าอาบน้ำศพตามแบบอย่างนบีนะอาบอย่างไร ถ้าไม่เรียนเนี่ยยังไงก็ทำไม่ถูก ถ้าไม่เรียนยังไงก็ทำไม่ถูกต้องตามแบบอย่างของท่านนบีก็ต้องศึกษานะครับว่าวิธีการอาบน้ำศพตามแบบอย่างของท่านนบีเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ประการที่สอง การที่บอกว่าทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ตรงนี้หมายถึงการล้างถูศพของผู้ตายนั้นจะต้องทำด้วยความพิถีพิถันด้วยความสะอาดสะอ้าน อย่าราดราดราดไปมั่วๆไม่ได้ถูอะไรเลยไม่ใช่ไม่ทำอย่างนั้นนะครับพี่น้อง ถูด้วยสบู่ อาบครั้งหนึ่ง หรือสามครั้งหรือห้าครั้ง ทุกครั้งถูสบู่ นะครับผสมไปกับด้วยน้ำน้ำใบพุทรา แล้วก็น้ำสะอาดนะครับ ล้างถูจนกระทั่งผิวหนังนี่นะครับฝืดแล้วก็มีความรู้สึกว่าสะอาดตามซอกนิ้ว แม้กระทั่งในปากนี่นะครับอาจจะมีคัตเติ้ลบัดนะครับแยงถูแล้วก็เอาน้ำออกตะแคงแล้วก็เอาน้ำออกจากปากนะครับให้เกลี้ยง ในจมูกในหูนะครับที่ใบหูล้างถูให้เกลี้ยง เป็นการอาบน้ำให้แก่เขาครั้งสุดท้ายต้องตั้งใจทำด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ตั้งใจทำอย่างเดียวเต็มใจที่จะทำให้แก่ผู้ตายด้วยนะครับ ประการที่สามอาบน้ำศพนี้จะต้องทำด้วยความสุภาพนุ่มนวล และก็ปกปิดร่างกายของผู้ตายเนี่ยอย่างมิดชิด และก็กั้นเขตเอาไว้อย่างชัดเจน ไม่มีไม่ใช่หมายความว่าอาบในลักษณะที่เป็นที่โล่ง ใครเดินเข้าไปผ่านประตูก็เห็นหมดต้องมีที่กั้นเอาไว้แล้วควรที่จะอยู่นะครับในการอาบน้ำศพเนี่ยเฉพาะบุคคลที่ทำหน้าที่อาบอย่างเดียว สองสามคนสี่ห้าคนพอแล้วไม่ใช่เข้าไปสิบกว่าคนยี่สิบคนแล้วก็ไปยืนดูกันอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะครับดีที่สุดแล้วสองสามคนหรือสามสี่คนที่ทำหน้าที่เอาตักน้ำสักสองคนทำหน้าที่ล้างถูแล้วก็อาบสักคนหนึ่งสองคนแค่นั้นพอแล้วพี่น้องจะได้ทำหน้าที่ให้มันสมบูรณ์จริงๆ คนที่ทำหน้าที่ล้างถูก็จะได้รู้ว่าตรงไหนถูมาแล้วตรงไหนยังไม่ได้ถูก็ล้างถูให้เกลี้ยงอย่างแท้จริง นี่คือความหมายของการทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ในการอาบน้ำศพ ประการต่อมาอุลามะได้อธิบายว่าการอาบน้ำให้แก่ศพนี้ จะต้องเป็นจำนวนครั้งที่เป็นเลขคี่ ถึงจะถูกต้องตามแบบอย่างของท่านนบี ที่ผมเรียนให้พี่น้องทราบไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือหนึ่งครั้งหรือไม่ก็สามครั้งหรือไม่ก็ห้าครั้ง นะครับเหมือนดังที่ ลูกสาวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ชื่อพระนางไซนับ ถูกอาบน้ำจำนวนทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกัน นะครับในการที่บรรดาซอฮาบะห์อาบน้ำให้แก่ศพของนาง ประการต่อมาพี่น้องกับการใช้น้ำนี้ ในการอาบน้ำให้แก่ศพของผู้ตายเนี่ยจะต้องใช้ด้วยความประหยัด ไม่ใช่ฟุ่มเฟือย ไม่ใช่หมายความว่าอาบน้ำให้แก่ผู้ตายครั้งสุดท้ายแล้วโหมโรงเลยน้ำเทเข้าไปสาดเข้าไป บางคนทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยพี่น้อง เปิดก๊อกเสียมสวมสายยางมานะครับสวมสายยางจากก๊อกแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดก๊อกไว้อย่างนั้นเลยไอ้ระหว่างถูก็ก๊อกก็ไม่ปิดนะครับน้ำก็ไหลออกไปโดยไร้ประโยชน์อย่างนั้นนั่นคือการอาบน้ำที่ผิดวิธี ไม่ถูกต้องตรงตามแบบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เพราะฉะนั้น ในการอาบน้ำให้แก่ศพของผู้ตายเนี่ยต้องใช้น้ำด้วยความประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะครับและประการสุดท้ายก็คือ การกระทำกับศพนั้น จะต้องทำด้วยความเต็มใจ ตรงนี้เน้นย้ำเลยนะครับ จะต้องไม่มีความรู้สึกรังเกียจต่อศพของผู้ตายหรือในใจเกิดความรู้สึกสะอิดสะเอียนหรือทำใบหน้าบูดเบี้ยวไม่พอใจ นะครับแน่นอนอย่างยิ่งในการอาบน้ำให้แก่ศพเนี่ย ต้องใช้ความสบายอดทน บางทีอาจจะมีกลิ่นอะไรออกมาบ้าง บางทีอาจจะมีของเสียออกมาจากทวารหนักซึ่งมีกลิ่นหรือบางทีอาจจะมีเลือดมีน้ำเหลืองน้ำหนองนะครับออกไหลออกมาให้เราเต็มใจทำให้แก่ผู้ตาย ไม่รู้เกิดไม่รู้สึกรังเกียจไม่สะอิดสะเอียนไม่รู้สึกเบื่อหน่ายไม่รู้สึกรังเกียจอย่างยิ่งต่อผู้ตายอย่าทำอย่างนี้ ต้องทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ทำถูกต้องตามแบบอย่างของท่านนบีแล้วก็ไม่รังเกียจผู้ตายหรือทำท่าสะอิดสะเอียนแก่ผู้ตาย ตรงนี้แหละเป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับที่เน้นย้ำสิ่งที่ท่านนบีบอกเอาไว้อีกนะครับก็คือว่า วะลัมยุฟชิอะลัยฮิมายะกูนุมินฮุอินดะซาลิก หมายความว่า เขาเนี่ยจะไม่เปิดเผยสิ่งน่ารังเกียจที่ได้เห็นจากศพของผู้ตาย ตรงนี้หมายถึง ข้อบกพร่อง ข้อตำหนิที่น่ารังเกียจที่อยู่ในร่างกายของผู้ตาย เช่นเป็นแผลเวอะหวะที่หน้าท้อง ซึ่งผู้ตายอาจจะถูกแทงถูกทำร้ายร่างกายจนกระทั่งเสียชีวิตอาจจะมีแผลเวอะหวะ อาจจะมีลำไส้ไหลออกมา หรืออาจจะเป็นแผลที่ไม่ได้เย็บหรือสิ่งที่น่ารังเกียจอย่านำเอามาพูดอย่างเด็ดขาด หรือที่เราคุยไปเมื่อสักครู่นี้ก็คืออาจจะมีกลิ่นที่ออกมามีกลิ่นรุนแรงมากอย่าไปพูด หรือผู้ตายอาจจะผ่านมาแล้ว สองสาม วันร่างกายรู้สึกเปลี่ยนสภาพแล้วขึ้นอืดแล้วเราไปอาบแล้วมาคุยต่อว่าโอ้โหมันน่ารังเกียจมากคนตายนี่ตายไป สองสาม วันแล้วขึ้นอืดแล้วก็ปากหน้าตาริมฝีปากบวมออกมาแล้วเราไปคุยต่ออย่างนี้เป็นเรื่องที่ผิดอย่างมหันต์ไม่ได้อะไรเลยในการที่เราทำหน้าที่อาบน้ำให้แก่ผู้ตาย ดังนั้นจะต้องสำรวมตนอะไรที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมีแผลเบอะหวะไปหมดตามร่างกายเอามาพูดไม่ได้ หรือ ผู้หญิงบางคนเนี่ยถูกตัดหน้าอกออกไปข้างหนึ่งเป็นมะเร็ง พอเราไปเห็นมาแล้วโอ้ยหน้าตาสวยแต่แต่นมหายไปข้างหนึ่งอย่างเนี้ยขอโทษทีนะครับพี่น้องตรงนี้เป็นเรื่องที่พูดคุยกันมาแล้วนะครับได้ยินมากับหูกับคนที่ไปอาบน้ำให้แก่ศพแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องนี้ สะดือจุนไปเอาคนเข้ามาพูดมีเม็ดต่างๆที่ก้นเต็มไปหมดมีเม็ดต่างๆที่หน้าอกเต็มไปหมดอวัยวะถูกตัดออกไปอะไรทำนองเนี้ยนะครับที่เป็นข้อตำหนิที่ไม่ดีหรือที่ผู้ตายมีรอยสักที่ของลับอะไรทำนองนี้ เป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์เอาเรื่องนี้มาพูดไม่ได้เลยพี่น้อง นี่คือการทำหน้าที่ปกปิดผู้ตาย นะครับในสิ่งที่เราเห็นจากศพของผู้ตาย ทำหน้าที่สองประการตรงนี้ได้ เราจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์หะดีษบทนี้ท่านนบีบอกว่าถ้าทำหน้าที่อาบน้ำให้แก่ศพถูกต้องสมบูรณ์ด้วยความจริงใจกับอัลลอฮ์โดยการที่ไม่รังเกียจศพของผู้ตายทำได้อย่างนี้นะท่านนบีบอกว่าเขาจะหลุดออกจากบาปต่างๆและจะมีความบริสุทธิ์เหมือนดังวันที่แม่เขาคลอดออกมาคือเป็นเด็กน้อยที่บริสุทธิ์เป็นเหมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์เลย นี่คือความดีงามอันมากมายเหลือเกินพี่น้องครับ ตั้งใจเอาไว้นะครับพี่น้อง เครือญาติของเราที่เสียชีวิตที่เป็นคนใกล้ชิดกับเราที่เขาเป็นผู้ชายเช่นเดียวกับเรา เมื่อเขาตายแล้วไปอาบน้ำมายัดให้แก่เขา แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดให้แก่เราเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับ วันนี้ต้องจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเวลาหมดลงแล้วครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์